สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะพามาชมเจ้า ตู้ 15 นิ้วของ SPM นะครับ ในรุ่น TO 115C นะตัวนี้เซตนี้นะครับ เซตนี้ 4 ใบนี้นะครับ เราส่งจังหวัดสุโขทัยแล้วนะครับ ตัวนี้พร้อมโอนเสร็จแล้วนะครับ นี่ โอนแล้วนะครับ ตัวนี้นะ4ใบนะครับ ก่อนหน้าโน้น8ใบเราส่งที่ เชียงใหม่นะครับ ส่งที่เชียงใหม่ ตัวนี้ก็จะ พร้อมปากครับ นี่ครับ พร้อมปากพร้อมไดนะครับ พร้อมได750ลูกค้าสั่ง4ใบนะครับ ส่งเตรียมส่ง พรุ่งนี้นะครับ เพราะวันนี้แพ็คไม่ทันนะก็จะเหลืออีก4ใบสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆ เหลืออีก4ใบสุดท้ายนี้นะครับนี่ฮะ นี่ เนี่ยตัวนี้จะเป็นรุ่น Light นะครับ เป็นรุ่น Light นะครับ ก็เหลืออีก4ใบสุดท้ายแล้ว ใครจะรับก็แจ้งมานะครับ เนี่ยสภาพก็ตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Light เนี่ยเหลือ4ใบแล้วนะครับ เหลือ4ใบแล้ว ใครที่จะรับก็แจ้งผมได้เลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวพามาดูดอกนะฮะนี่ครับ ดอกสวยๆเลย นี่ครับ นี่ เป็นดอกนีโอนะครับ15นีโอ15นีโอนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูมันสะท้อนแสง นี่ครับ15นีโอ รุ่น SN 15MB นะครับ นี่สภาพก็ประมาณนี้เลยนะ ใครรับนะครับใบละ 2,000 โทษทีดอกละ 2,000 นะครับ ดอกละ 2,200 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัว 750 อันนี้ก็ ลูกค้าโอนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ รอมารับเองที่โกดังนะครับ รอมารับเองที่โกดังอันนี้ นะฮะ D750 นะครับ ตัวนี้10ตัวนะครับโอนเรียบร้อยแล้วก็ขอบพระคุณลูกค้าอย่างมากเลยนะครับ ที่เหลือก็จะเหลือแค่ นี่ฮะชุดนี้เอง เนี่ยก็เหลือแค่ชุดนี้นะครับ4ใบ ใครจะรับแจ้งมาเลยนะครับ ตู้เปล่าใบหนึ่งก็ 2,300 บาทนะครับ ตู้เปล่า นะตู้เปล่า ใบละ 2,300 บาทครับ เป็น15 นิ้วนะ15 นิ้ว 15 นิ้วจาก SPM นะครับเพจหลังก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย4รูนะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ4รู นี่ สภาพนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ตัวนี้4ใบนี้นะครับ ส่ง จังหวัดสุโขทัยแล้วเรียบร้อยนะ ขอบคุณลูกค้า ที่จังหวัดสุโขทัยด้วยนะครับ ที่สั่งจองมาพรุ่งนี้จะส่งให้นะครับ วันนี้ก็ ส่ง ส่งไหนนะ ผิดไม่ใช่ผิด <laughs> นึกไม่ออก เชียงใหม่นะส่งเชียงใหม่ไป8ใบแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทางเชียงใหม่ด้วยนะฮะวันนี้จะส่งให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ เหลืออีก4ใบนะครับใครรับแจ้งเข้ามาเลยนะครับ inbox เข้ามาเลยนะครับหรือ สอบถามเพิ่มเติมนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ก็081นะครับ302 1682นะครับถ้าเพิ่มเติมนะครับก็0813021682นะครับผมก็จะรอรับโทรศัพท์เพื่อนๆทุกคนอยู่นะฮะนี่ ดอกสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูดอกอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ตู้นะครับตู้นะฮะไม่ใช่ดอกนะดอกจะอยู่นี่ครับดอก นี่ครับ เห็นไหม สวยมากนะครับสวยงามสวยงามสวยงามครับสวยงาม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะฮะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับร้านหน่อยพาณิชย์ปทุมธานีนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางร้านด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเอาไว้คลิปหน้านะครับมี เกี่ยวกับงานตู้ลำโพงนะครับเกี่ยวกับงาน ดอกลำโพงนะฮะผมก็จะ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับโอเคครับ